พบอีกแล้วบาทนี่
เอา
เอ้า
ไปใช้โป๊ะไปแล้วบาทนี่
ว่าสิสอนอยู่พบเลย
ไปใช้ไปใช้
เออวันนี้
ฮะ
ได้น้ำหลังง่ายแล้วบาทนี้ เจ้าว่าราสิออกบ่เราไปย้ายโต๊ะนั่งแน่นั่น
ออกมาคู่กันโลดค่ะ
อ่าตบมือให้เพิ่น อ่าเท่าพี่น้อยคือ เสมออยู่แท้มื้อนี้คือเห็นนักเรียนสองสามคน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเก่าเด้อเนาะพอๆกับสว่างตอนนี้ก็อยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย เรือเพิ่นเข้าห้องบ่ หลังจากที่เพิ่นก็ขึ้นโรงเรียนใหม่เรียบร้อยเนาะเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ มื้อนี้ก็สว่างกลับมา โรงเรียนอีกคือเก่าเนาะ เออเพิ่นออกแล้วเนาะต้นไม้เนาะเพิ่นออกอย่างนี้ ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า ต้นดอกไม้หนามควรเอามาปลูกเนาะเพิ่นก็เอาออกบ่เนาะ โอ้เพิ่นเข้าห้องเรียน คิดว่าบ่มีน้องนักเรียนมานะคือเห็นสองสามคนทำความสะอาดงอมแงมนี่สิเนาะ
พี่น้องเลยมันเจ็ดนายแล้ว เป็นลูกเป็นงานเป็นนอก
สบายดีเด้อสาวมุกทางน้องนักเรียน
เออเสีย
สบายดีใช้ครูสาวครูไปทางไหนเลย
สาวคู่บ่อยู่ว่าซั่น
อ้าวไพ่สอนมานี่
จะลองสอนมึงว่าสว่าง
มืดตึบไปสอนมาเป็น
ลองว่ามื้อนี้
ไปลองเจ้าเป็นลองเป็นครูบังดูมือนี่ สาวมุก
คุย
บ่เป็น
ขอให้งานบ่
เบิ่งหัน
มื้อนี้เฮียนเกี่ยวกับหยังลูก้
โอ
ฮะ
เรียน
เพราะอันน่ะอยู่ห้องประหารนี่เราบ่สูตรฮอดบ้างมาได้หรอ
เรียนภาษาลาวเนาะพี่น้องเนาะ วันอังคารวันที่สิบแปดเดือนกุมภาเนาะปีเดือนสองปีสองพันสิบห้า
ฮอดบ่ต้นข้าว บ่ฮอด สี่มือให้เพิ่นเบิ่งได้ลูก
วิชาภาษาลาว
หกคนเนาะ
ถ้ามีวิชาภาษาลาวคือกันเนาะ
ตัวนี้นางจะคนนี่ลูก นางน่าจะคนนี่ คนเดียวหรือสอง คนเดียว ทำสิว่าแล้วกันนางเฮียนมันหน่อยเนาะนางเฮียนหน่อยกันนั่ง
น้องนิวแม่นบ่น้องนิว
อันนี้ปห้า ปสี่ปสาม
น่าสิแม่นน้องนิว
ปสี่นี่คือหน่อยแท้เนาะน้องนักเรียนปสี่เฮานี่เนาะ
ใหญ่กว่าหมู่ อ่าทางนี้ได้สัตว์มัดผมเลยกูว่าจุ่มชาติให้นางเฮียนก็ได้ หาหาผมขั้นให้กันบ่เลยนี่
ปีหน้าจะขึ้นมหนึ่งในน้องหลานเนาะ
ครูบ่มาโดดเงานอนบ่ลูกบ่ไล่ได้นี่เนาะ นางสีไว้แม่นบ่นะ
ฮะ
พรสวรรค์
อะ
พรสวรรค์
โอ้พรสวรรค์ ลืมชื่อเพิ่นตลอดสว่างก็ได้
มันโคกปุ๊บ
เพิ่นบอกอยู่ว่าครูเพิ่นไปไส
คุณนะ มันโคกมี
แม่ครูไปไสนะ
ไปเอาไปเอากระดาน
โอ้ไปเอากระดาน กระดานมาไว้โอ้ กระดานมันเทเนาะ ครูเพิ่นไปเอากระดานพี่น้องเอ้ย
ปสองบททวนคืน
เพิ่นไปเอาอยู่ใช่นะ บ่ฮู้อืม
ตัวนี้ปห้าตัวนี้ปสี่ คือกัน
เป็นครูบาทาเจ้า
ปกปักรักษา
ในครูบ่มา
แหล่งน้ำของพวกเรา ตัวนั้นปสาม
ลบแล้วบ่นี่แม่ครูเพิ่นเขียนไว้ชุมเจ้าพากันลบบ่หรือว่าจังไง ในกระดาษนี่ ฮะ โอ้ย เขียนเป็นเบิดบ่อ่านเป็นเบิดบ่จังลบนี่เนาะยังเหลือไว้แต่วิชาภาษาลาวแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้ให้บัดลบแล้ว
เราทายทาง เป็นยังไงอยากให้เต่าเรียนใหม่ ดีใจเอออุ่นบ่ ได้ข่าวเรียนใหม่จะอุ่นเจ้าเนี่ย สองสองมื้อนี้โอ้ หน่อยเลย ดีใจน้ำเด้อ ในโรงเรียนใหม่แล้วนะ
พากันตั้งใจเรียนเด้อบัดนี้
ตั้งใจเรียนให้เก่งเด้อ
เท่าสิเท่าไพวันนางอยู่เจแท้นะ
เรียนให้จบเด้อ ปีหน้าขึ้นมหนึ่งแล้ว
ฮั่น ไปโทรมานั่น
มหนึ่งนี่
เป็นผู้สาวบ่
โอ้ทางนั้น
เดี๋ยวพ่ออ่อนว่ามีความหักเด้อตั้งใจเรียนเด้อ
มหนึ่งนี่เพิ่นอ่านให้ได้เพิ่นอ่านแล้วไม่จะเขียนเพิ่นบ่ได้เขียนให้แบบนี้ได้ ตั้งใจเด้อ ใช้หนังสือเบิ่งมันยุบปหาเบิ่งมาถามเพิ่นงานอยู่บ่ใช้ ใช้เบิ่งดู มีบ่
ครูบ่อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยครูก็สองคนเนาะบ้านหนองหมากยางเนาะเพิ่นก็ไปเอากระดาษเนาะกระดาษที่มา
ใช้ลูกนิดได้บ่ บ่ได้อัน บทไผบทมันบ่
มาสอน
ลูกนิดเลย
มาเขียนบทเรียนให้น้องๆนี่แหละเนาะ เพเบิดเลยกินเหียนเบิดเลยเพิ่นก็เลยไปเอาจะไปเอาอยู่ไสก็บ่ฮู้เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นยังไม่ได้ก็คงหัว อ่านอ่านได้ก็อ่านมาดู อ่านดู ฮะ อ่านดู
เลิกแล้วบ่นะ
อ่านดูอ่านดู
ไปใช้นอกบ่นี่
อ่านเป็น
ลูกเบาไล่พาลุยพี่น้องเอ้ย
ว้า
เพิ่นก็สิอายแน่
เป็นมหนึ่งบ่ได้ อ่านบ่เป็น
ยังอะไรสาวมุกไปเป็นครูห้องนั้นบ่จังเล่นไปเซลแท้ไปเบิ่งก่อน โอ้ใบหวานชนเพิ่นน่ะมายังนางนี่ บ่ฮู้แม่นเพิ่นน่ะมาไปห่มมัน ผัวในบ้านตกจากกัน หลังคาบ่เนาะ มาห้องนี่อีกก่อนบัดนี้
ลองดูสว่าง
ท้องหยัง
หลายเลข
โอ้โห
ลายให้น้องคุณเบิ่งไงนี่
ไก่ปันยังได้ข่อยเรื่องเลขข่อยบ่ได้เก่งเลย
คือว่าครูเพิ่นก็เรียนคณิตศาสตร์เนาะอยู่ในนี่แม่นปหนึ่งบ่เลยบ่ลูก ฮะ
พบอีกแล้วบาทนี่
เอา
เอ้า
ไปใช้พบบ่ละบาทนี่
ว่าสิสอนอยู่พบแล้ว
ไปใช้ไปใช้
เออบ่นี้
ฮะ
ได้น้ำหลังง่ายแล้วบาทนี้
แต่ใส่แบบนี้
เอ๊ะ
พบบ่แล้วบาทนี่ทุกคนเลย
เอานางถามแน่เพิ่นคือคนออกเบิดอันต้นดอกไม้นี่ เพิ่นสิเอาต้นหยังมาปลูก
แล้วก่อนจะขึ้นเนาะ
เพิ่นสิเอาต้นดาวเรืองบ่ นั่นนี่ไหนเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้เนาะก็บ่ สว่างก็บ่ถือสาเพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะมันสิ สิบ่คือเด็กน้อยแถวในเมืองเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเด็กน้อยในเมืองซำนี้นี่โอ้เก่งขนาด แต่ว่าบ้านนอกเฮานี่สิประมาณนี้เนาะบ้านสว่างก็คือกัน ถ้าเห็นแขกเห็นคนน่ะก็สิย้านสิอายเนาะ ก็สิบ่กล้าตอบกล้าเว้าเนาะถ้าว่าเด็กน้อยนักเรียนนี่ป้าเก่งขนาดถ้าว่าเด็กน้อยนักเรียนอยู่เรียนอยู่ในเมืองเนาะ
ตั้งใจเรียนเด้อ
ก็สิแตกต่างกันอยู่
ไปน้องก็พอไปนี่ เห็นบ่ ไปเป็น
เห็นบ่ครับผู้เป็นมีรางวัลให้เฮ้ย ฮะ
เข้าเบิ่งอีกก่อนเนาะ
ไทยไทย
เห็นบ่ อายุบ้างไป อายุบ้าง เอาลองดู
ยังบัดนี้ชาวไผบ้านคือว่าน้องชุดรถบัด
เออ อาถ้าไฟวัดนี่เป็นครูในครูบ่อยู่เลย
อ้าว
มีมีคนอ่าน A B C D ได้บ่นี่ มีบ่ ฮะ
พูดนั่งอยู่ทางหลังพูดอ๋อเด้อ
โอ้บ่ถามมีรางวัลอยู่บ่บ่ถามเดี๋ยวสิ
มีอยู่
สิเขียนให้น้องเพิ่นอ่านหั้นนะ
เออเอาเอาเอาลองอยู่สมมุติ
ลองบ่ มีบ่สอนอะ
ให้สอเด้
สอนมีบ่
อ๋อทั้งสองเลยบ่
อืม
โอ้บ่รู้ว่าถามจับไปข่อยมึงดู
อืม
ให้ให้อ่านได้นี่แม่นทับไปเลยที่เพิ่นกีบเดี๋ยวข่อยข่อยไปเขียนกันเด้อ
เอาได้อ่านท่านกับท่านอ่านบ่ท่านกับบ่แพ้ข่อยได้ข่อยอ่านอ่านก่อนข่อยได้ได้
แต่กระดานตัวนั้นมันอยากมัวเนาะ
ส่งสื่อสมุก
ต้องเอากระดานนี่สามกแจก
กระดาษนั่นบ่
นี่นี่มันมันห้อยมันหลายโพด
เอาพี่เนาะ
อ่า
เอาบ่แล้วอันในผู้คนสิบ่ให้ค่ะบ่เฮ้ย
บ่
บ่อายดอก
ยับบ่เป็นหยังเนาะดึกได้เนาะ
เดี๋ยวเราก็ลบ เอามื้อนี้มื้อนี้สามก
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า สิเลิกอีกเลยเนาะ
สามกเป็นคู่มื้อนี้ เขียนตัวใหญ่ๆเนาะสามกเพื่อน้องคนเดียวไก่
ข่อยก็เขียนชื่อได้อยู่บ่นี่
ใครสิออกมาบัดนี้ อ่าลองสี่มือเบิ่งดูคนใดสิออกมาอ่าน เอาละแม่มาถามเห็นรางวัลนะออกมาเด้อไปสิออกมา
เอา มาลองนิ้วหน่อยเด้อ
เออบัดนี้
ไพวันบ่คือนานมื้อนี้
ไปเด้สิอันว่าโชว์ความสามารถมื้อนี้เนาะไปเด้สิมีความสามารถกว่าหมู่กว่า ครูนั่นนี่เนาะ ไปสิเป็นคนแรกเนาะ เออเท่านั้นบ่พุ่น
มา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 ลองมึงมามาเลย
หนึ่ง สอง ไปสิออกมาบอกเด้อ
ไปได้สามลูก
บ่ต้องเขินต้องอายออกมาโลด เอายังบัด
ชาแนล นี่ ปันลูกเสือ
ว่าหาคนหาเงินเก่าเดี๋ยวเอาใบกล้วยแล้วว่า
หาเงินก่อนเด้อ
น้องนิวบ่
ท้าใบกล้วยแล้วมันหลายใบเออ
เอา
เออมาผิดมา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 เลยเสียหลายจะจับ
ไปเบิดเนาะ เอาออกมาออกมาบัดนี้ไป
จับจับ ใส่ก็พี่น้องเลยมามาใครอ่านได้ A B C D ข้อ Z นี่เอ้ยให้เลยคนละห้าพัน
เอาไป
มาแม่ เอาดูเอาดู
เอามา
เออหมูลงโต๊ะแล้วคุณ
เอา โก้วันนี้
เอาไว้มีมามีคนได้มา
มามา
โอ้ยออกมาแทงหมูลงโต๊ะยับ
มาให้ป้าลูกมึงแล้วลูกใครได้นี่แม่มึงใครได้ห้าพันนะ
ไปได้ปัญหาแล้วก็ปัญหานี่
เออ
เออมาถึงให้
บ่ให้บ่ให้
บ่ถือก็บ่ได้ให้ดอกดาว่า
ได้ออกมาลูกจะออกมา
แล้ว
ออกมามีไผให้ดอกเนาะ
รอให้ ออกไป
บ่ให้บ่ให้บ่สิให้
ชิมอีกแล้วบาดนี้
เอาโซเล่กันอยู่วันนี้พี่น้องเอ้ยได้บ่ได้บ่มามาเอามามึงดู
อาเจ้า เจ้าคือบ่เอาสบค่ะบ่ให้ดอก
มาสูบดู
ทางเท้าน้อยเนี่ยเพิ่นว่าบ่ถือก็บ่มีไผให้ดอกตัวเองเพิ่นบ่ออกมาบาดนี้เอ้า
หรือว่าเราเราเรา เรา มีบ่
อ้าวไปเด้อหมอไม่ได้บอกนะหมอ
ได้บ่สิ
ห้าพันกีบห้าพันกีบ
ออกมาออกมา
ได้บ่บักล่ะ
ฮะฮะ
ออกมาไหมบ่หาได้นี่บอกว่านี่
มีบ่ มาใครก็ได้มาใครเป็น A B C D ข้อ
ไปก็ได้ ไหม
Z นี่แม่มกไข่เลยนี่ห้าพันนี่
อืม
ได้บ่ได้บ่
ได้บ่
ลองดูลองให้ป้าให้ลุงคนเบิ่งดูฮะ มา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 เอามาลูกมา
เออออกมา ไปออกมาล่ะเออไปโซ่โซ่โซ่ความสามารถคนดู
เอาเอาสองคนก็ได้
เจ้าว่าเราสิออกบ่เราไปย้ายโต๊ะนั่งได้นะ
เออสองคนก็ได้นะ
ออกมาคู่กันโลดค่ะ
เอามาเออ
อ่า
อ้าตบมือให้เพิ่นแน่ เอ้าเราได้
เก่ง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 
น้องนิวกับเท่า
อ่านพร้อมกันดังๆเด้อ
เท่าน้อยนี่
มามาพี่ลูกมายืนเทียงหน้ากันทีเด้อ เดี๋ยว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 อ่านพร้อมกันเด้ออันนี้มาให้เอกกัน
เอออย่าบังสมุกใหญ่เนาะคนฟังเอออ่านคน
โอเค อ่า ปิดค่ะหาปลาลุงสิก็ได้ลูกสิสินะจ๊ะเออหาปลาลุงเด้อ
A B C D E F G H
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เพิ่นคอยคิดก็ได้เนาะ
ค่อยๆคิด
ติ๊กตอกติ๊กตอก ได้บ่ได้บ่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ตัวเล็กกันเนาะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะค่อยๆคิด
ใจเย็นๆอย่าตื่นเต้นมาได้ตื่นเต้น
อ่านทวนทวน
เลยบอกว่าว่าค่อยคิด
ฮอดใส่ก็เมื่อกี้นี้ฮอดตัวใดก็ ฮอด S
ตัวซื่อๆเด้สามมุก
I
I
โอเค
J
ภาษาอยู่กับผมเป็น
K L
เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
M
อืม
N O P Q R
อ่ะซอยได้ขอเดียวซอยได้ขอเดียวอ่าน
เอ๊ะบาทนี่
ยังหวานใกล้แล้วหวาน
อันนี้ชามโตสิได้แล้วบาทเอาเฮ็ด
ทางนี้บอกถามว่าว่าเอ็ดเอ็ดอยู่ฟังเอาเด้อ
อย่างนี้
โมเมน
เรามันอยู่พูดไกลชอบตัวท้าย
เอาเจ้าไปเยอะ ใส่ใส่ได้บ่ค่าตัวนี้ดูตัวนี้ ตัวนี้เนาะ โอ้ได้บ่มีมีใครได้บ่ ถามบ่ถามดูบ่ถามตัวยัง
เอ้าว่าถ่ายกับผมเป็นได้
เอาซอยน้องแน่นี่ แล้วว่าสามารถได้บ่
สามลายนะ
ทดสอบน้องเพิ่น น้องเพิ่นกำลังคิดอยู่หั่น
เออได้บ่ลูกได้บ่
เพิ่นกำลังคิดอยู่เนาะใจเย็นๆใจเย็นๆน้องคนนั้นสองคนอ่านได้
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
น้องคนนี้บาดนี้เตรียมตัวเด้อ
บ่แม่นลูกบ่แม่น
โอแมน
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ต่อต่อ กินแล้วกินแล้ว
โอ้ยเนาะ
ยังบ่หลานนะนะ
เจ้า เอส
เจ้าเจ้ามีอัน
เอ๊ะ
อ้าวอ่านต่อบัดนี้ เออแล้ว อ่ะได้บ่ตัวนี้ได้บ่ตัวนี้
มื้อนี้วันที่หยังน้อมื้อนี้ ที่สิบแปดเนาะ
เดี๋ยวเราไม่บ่ทวนไม่บ่
เอ๊ะจะดีไปละ
บ่ทวนสิไปหาอย่างเดียว
แต่นี่สิบ่บืนบ่รอดแล้วทวนใหม่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ที่ อ่าซอยแล้วซอยได้แต่สามขอเด้อ อ่าต่อต่อไปเลย
โอ
โบแมน
แมนโอ
โบแมนโอ คุณโอโอกายมาแล้วพี่โออยู่พี่ ที่ ยังบัตร
คือว่าบาวจิตมาสอนเรื่องอีกนะอังกฤษ
เนาะ
คือบ่เห็นบาวจิตมาทดสอบอยู่ ยู
คิดแล้วปะอ่ะใครบอกแกนี่ ยูยูอ่ะ
นี่เด้ยูนี่น่ะ
เออ
สองคน
แม่นบ่
เอ้
ยูสองคนเราออกมา
ฮะ
อยู่บ่รีบไปเลย
แปะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
คิว
ได้บ่
W
บ่แม่นลูก
U
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ผ่านหรือบ่ผ่าน
U U
แนมหน้ากันนะ
G
ฮะ กินออกป่ะ อ่ะพอออกก็ผ่านไปตัวอื่นเลยลูกเออผ่านเลย อ่ะตัวนี้บาทนี้ อ่ะตัวนี้ก็ของอีก
วี
อ่า ไกลแล้วยังอีกที
อืมนี่
โบแมนลูกโบแมนโบแมนคิดคักๆคิดคักๆ
เอา
เอา เอาดีๆว่าค่ะเลย
อย่างนี้มัน W
P A
ที เป็นไร
น้องเราเกาหัวยังยกเท่าไรเทื่อเลยเนาะ
ได้บ่ได้บ่ เออ
W X Y Z ลืม
อ่ะไอ้ไอ้ว่าอยู่ที่นี่ค่ะ จำได้บ่
ยังอยู่
ไปได้ไปได้ไอ้นี่ตัวยังบอกมูแน่นี่ซอยมูแน่ลูกฮะ
ดับเบิล
โอเคต่อไป
X Y Z
โอ้ตบมือ
เออเก่ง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  เพื่อแตกหน้าผ้าแตกหลัง
โอ้เป็นยังไงตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นบ่ ฮะพี่นาหาลุงพี่ลูกพี่นาหาปลาลุงพี่เป็นยังไงตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ
อ่าโทษเก่งเก่งเก่ง
โอ้เวลา ออกไปอ่านกระดานอ่านกับเอื้อยกับแม่ครูนี่ตัวใดตื่นเต้นกว่ากัน ฮะ หรือว่าตื่นเต้นเบิดสองบ่หรือจังได
ตื่นเต้นชอบ
ตื่นเต้นเบิดสองเนาะโอ้ถือว่ามื้อนี้กับน้องเพิ่นก็กล้าโชว์ความสามารถกับเป็นสาวมุกนี่แล้ว
อืม เนาะ เนาะ
บ่ได้เงินซ้ำ
มึงล่ะ เพิ่นเพิ่นสอนอยู่บ่อังกฤษเพิ่นสอนอยู่บ่ ฮะ เพิ่นในครูเพิ่นสอนอยู่บ่อังกฤษ
บอบอ บาจิตชอน
บ่ได้สอนบ่
อืม อันนี้อันนี้เรียนนำไผสารจะเป็นซั่น
เลือดเลือดอะไร
อันนี้บักหลากับอีหลาเอาความสามารถมาแต่ใช้สาอ่านภาษาอังกฤษได้แต่เอฮอตแซดเลย หรือว่าเรียนเองบ่หรือว่าแม่ครูเพิ่นสอน บ่จิต
อืม
โอ้
ได้เรียน
บ่จิต
บ่จิต
ชื่อไว้เด้อ
บ่สอน โอ้
เพิ่นมาสอนจักเทื่อหำ
อากะ จื้อไว้เด้อ
ถือว่าสมองเพิ่นน่ะเก่งไหนบ่จิตเพิ่นก็
บัดต่อไปเนาะสมมุติต่างชาติเนี่ยเขามาเป็นหลักๆเลยภาษาอังกฤษนี่
มาสอนก็จำได้เนาะ
โดย
เด้อ ทักทายสำบายดี
อีหลานี่ปอยังก็ลูก บักหลาเด้
ปสาม
โอ้ถือว่าปสามนี่ก็เก่งเติมเนาะโอ้อ่ะมื้อนี้ก็รับรางวัลไปเลยคนละ
อืม
ห้าพันกีบตบมือชุมเชย
อาสามกสามกข่อยฝากให้เจ้าอันให้น้องเพิ่นแหน่ข่อยสิบพันให้ให้ให้ได้คนละผู้ละสิบ
โอเค โอ้
เออ
พันเลยจ้ะเนาะ
โอเค
เอาคนสิบพันเลยเนาะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นน้ำใจของสาววางใจเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะโอ้
เลย
ได้ครับคนละสี่พันกีบวันนี้ตบมือชุมเชย
เก่งเก่งเก่ง
เอ
ไปละ
อนะ
เลย อ่ะให้พรเพิ่นเด้อนะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ให้เพิ่นได้ผู้ละสิบพัน เออ
เอาบักลาบักลานี่จะเป็นใบควายเลยลูกเด้อเป็นสิบใบเด้อ อ่ะบักลาเด้
บักหลาบ่ได้หลายใบกว่าเอื้อย
อ
สิพันคือ
บัดนี้
อ่ะขอบ
กันเนาะ
เออ
มุกขอบใจได้ได้บัดนี้ว่าได้ได้บัดนี้อวยพรเป็นบ่
ลองอยู่อ่ะลองอยู่
ลองอยู่
บ่อายก็ย่าบ่อายก็ย่าเนาะพุ่นคนคือกันพุ่น
เอ้ย
บ่ได้เนาะ
อัน
เอาลองเว่าเบิ่งเนาะฝึกไว้เนาะขอบมุกขอบใจเพิ่นเป็นได้ลูกลองเว่าเบิ่งดูได้ไดมาดีลองเว่าเบิ่งดู
เบิ่งถามเบิ่งอยู่พุ่นเนาะ
ได้บ่ ฮะ
ติ๊กตัก
เคยขอบใจผู้ใหญ่อยู่บ่
ขอบใจเด้อ
ฮะ อ่ะลองเว่าเบิ่งดูขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
เด้
เออฝึกไว้เด้ออีหล่าเด้อคืออีหล่านี่
อเอา วันนี้
มึง
ฟังแม่มุกสิบอกมีหยังกะตามแต่เด้อเบิดทุกคนเลย ผู้ใหญ่เนาะที่ว่าเพิ่นให้ของเฮา เฮาก็ต้องนบมือขอบใจเพิ่นเด้อลูกเด้อ อ่ามีหยังคือกันคือว่าเฮาได้หยังมากับหมู่หรือว่ากับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอันดับแรกก็คือขอบใจเพิ่นเด้อลูกเด้อ
โดย
โอเคถือว่ามื้อนี้เก่งหลายเนาะ
เออ อ่าก็ได้ดีเนาะ
เรียบร้อยเอ้า
เก่ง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 เนาะซื้อหยังลูก
คือเห็นเขียวเพิ่นกึ่งปึ้งอยู่ซั่นดอก
ซื้อนิวจักปีลูก
สิบสอง
สิบสองปีน้องนิวเนาะอ่านี่ค่ะจะ
อืม
ทาง
อยู่ป ห้าพี่น้องเลย
ปีหน้ามหนึ่งเนาะ
บักหลาได้ลูก
ชื่อนนท์
เอ้า โมเมนต์เอ้ยกับน้องบ่นี่เหรอ แม่นบ่
บอ
บ่แม่นเนาะเอาบ่ซื้อค่ะกันนะนิวนนท์เนาะ
นิว
จักปีแล้วลูก
สิบ
สิบปีเนาะโอ้ถือว่าเก่งหลายเนาะพี่น้องเนาะโดยเอากา
สิบสองขึ้นปห้า
ส่งเสริม โอเคสาวพี่น้องเนาะอันนี้ก็ป้าถือว่าสิฮอดเวลาเวลาเลิกเรียนแล้วแม่นบ่ลูก
โดย
บัดนี้แม่ครูเพิ่นสิเข้ามาช่วงบ่ายบ่ ตอนบ่ายได้เข้ามาเรียนบ่ตอนบ่าย
เข้า
เข้าเข้ามาเนาะเอาบัดนี้ก็มีแต่ตั้งมุกตั้งใจทำเรียนเด้อ โดยอ่ะโอเคสาวพี่น้องเนาะ
ไปไปพักผ่อนบัดนี้เนาะเพิ่นก็
มาทางนี้
พอก่อนเมื่อกินข้าวกินน้ำบักหลาบัดนี้
โชว์ความสามารถให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะ
อาบน้ำในตอนแรงมาใหม่เด้อ
โอเค สบายดีป่ะลุงลูกสบายดี สบายดีหมดทุกคนเลยสบายดี
พูดทางนี้ก็เอ้า
เฮ้ย
เสียงดังฟังชัดขนาด
ฮะ
จบลงไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับสามมุกอันสอนภาษา ให้น้องเนาะอันน้องเพิ่นสิมีความสามารถบ่ว่าซั่นพอดีทางน้องนิวแล้วก็น้องนนท์เพิ่นมี ความสามารถออกมาอ่าน ให้ฟังให้เบิ่งเนาะ ก็พอดี เอารางวัลให้เพิ่นคนละ สิบพันกีบพี่น้องเอ้ย โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สว่างสิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะตอนนี้ก็สิกลับ เมื่อทางเฮือนสาฝนสาแตวพุ่นแหละเนาะทางสาวหมกสาลายบ่าวถากลับก่อนเลย พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี